Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World Alive นะครับผมว้าวก็กลับเข้ามาแล้วกับเกมการไล่ล่าไดโนเสาร์สุดแสนจะเร้าใจนะผมตอนนี้ที่เสาเขียวก็มีกิจกรรมพิเศษนะผมนั่นก็คือพวกตัวโอเมก้าก็จะออกมาให้จับกันอีกแล้วนะครับผมแหมเป็นอะไรที่แบบว่า ก็ให้จับอย่างเดียวเลยสำหรับตัวโอเมก้านะครั้งนี้ก็จะมี เซโนซอรัสนะผมนี่โคตรเท่แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น เจ้าตัวที่มีโล่เกาะเต็มไปหมดเลยนะผมโบเรโลเพสต้านะผมโอ้ยก็อีกตัวหนึ่งที่สุดจัดจริงๆขอจับหน่อยแล้วกัน <laughs> ก็คล้ายๆแองกิโลซอรัสเลยนะผมแต่ว่า ไม่มี ลูกตุ้มที่ข้างหลังมา <laughs> มันก็คล้ายๆกับไอ้นี่เหมือนกันนะถ้าพูดถึง โนโดเอ้ยมา ได้แค่นี้เอง 34 น้อยจัดๆเลยทีเดียวสำหรับเจ้าตัวโอเมก้าเนี่ยก็จะมีความแข็งแกร่งมากเลยนะถ้าพูดกันตรงๆนะผมว่าน่าจะใกล้เคียงกับบิดแดงบิดเขียวเลยทีเดียวสำหรับบางตัวนะผมนะแต่ว่ามันสามารถแบบว่าอัพค่าสถานะของตัวเองได้นะผมเป็นอะไรที่สุดจัดอีกอย่างหนึ่งนะของพวกสายโอเมก้านะผมแปลว่าถ้าตัวนี้เลือดเยอะเราอาจจะเล่นเป็นสายถึกทนก็ได้นะผมส่วนตัวไหนที่แบบว่ามี damage เยอะเราก็อาจจะเล่นเป็นสาย damage ก็ได้นะผมเพราะว่าสามารถอัพค่า status ของตัวเองได้นะโอเค ก็ผมยังไม่ได้ทำการอัพตัวไหนเลยนะผมเพราะว่าเลเวลยังน้อยมาก <laughs> พูดเลยเลเวลยังน้อยมากก็เลยยังไม่ทำการอัพตัวไหนใดๆทั้งนั้นนะผม ก็ได้นิดเดียวเอง <laughs> ผมมีเลเวล2เองอะก็ตอนนี้ก็มีบอสออกมามากมายเลยนะผมก็มีเจ้าเทอริซิโนซอแลนนะผมสำหรับใครที่อยากได้ DNA นะผมถ้าไม่ตายโคตรเท่ <laughs> แล้วก็มีเจ้านกนี่นะผม ชื่ออะไรอะไทกีดาเร็กนะผมนะก็เป็นบอส อานุภาพแรงสูงของสายเขียวนะผมแล้วก็มี เจ้าเมทัลเร็กนะ เมทัลเล็กออกมาหน่อย <laughs> เมทัลเล็บนะผมเล็กๆบอสนะผมเป็นบิดดำสังหารนะผมแล้วก็ ผมเห็นแวบๆเห็นงูอยู่แวบๆมันหายไปไหนก็ไม่รู้ <laughs> เจอแล้วนะผมไฮด้าโบแอนะผมนะ ก็อยู่ห่างไกลจากผมเหลือเกินนะผมก็เป็นบิดดำอีกตัวหนึ่งนะผมอ่ะวันนี้ไหนๆก็เข้ามาแล้วเราก็ต้องแนะนำไดโนเสาร์ตามธรรมเนียมของเราอยู่แล้วแหละขอหมุนเสาสัก2จึงแล้วกัน <laughs> เรียกว่าเสาอึมกูยังไม่ได้หมุนเลยได้200เลยเหรอเสาตะเกะนะอันเนี้ย <laughs> เอ้ยไม่ได้อย่างงี้ดิอุ้ยได้33เสานี้เสาพิเศษนี่วะ <laughs> กูได้200ได้ไงวะเนี่ยเสานี้ ปะเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะผมว่าวันนี้เราจะแนะนำเป็นเจ้าตัวอะไรนะผมก็เล็งไว้แล้วแหละตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยก็ข้างๆกันกับเจ้าไทแรโนซอรัสเลยนะผมเรียกว่าเป็นตัวที่ว่าตีคู่กันมาในหนังเลยนะผมนะไม่ว่าทั้ง Jurassic World หรือว่าสารคดีเรื่องใดๆเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นศัตรูคู่อาฆาตของทีเร็กตลอดกาลนะผม ไทแรนโน triceratops ดิไทแรนโนเลย <laughs> triceratops นะครับผม ก็เป็นอีกตัวหนึ่ง signature ของเกมนี้นะผมนะก็ในเกม Jurassic World The Game เนี่ยตัวมันก็ไม่ได้เก่งมากนะอันนี้ก็กำลังใช้ได้นะผมเพราะว่าอยู่ในการ์ดระดับ rare นะแต่ว่าก็สามารถเอาไปไฮบริดได้หลายสายมากตอนนี้ผมมีเลเวล10นะมีเลือดอยู่ 1,511 นะผมกลางๆนะถ้าพูดถึงนะเลือดในเลเวล10นะแล้วก็พลังโจมตี 458 นะผมน้อยไปนิดนึงแล้วก็ฟาร์มเร็ว 111 นะผมเร็วกว่า T-Rex <laughs> แล้วพูดถึงนะก็เป็นกินพืชอีกตัวหนึ่งที่น่าใช้เลยทีเดียวก็ดูค่า skill ของมันหน่อย skill แรกของมันก็ล้างสถานะนะผมนะแล้วก็ ทำลาย dot ฝั่งตรงข้ามนะผมโจมตี 458 นะผมกระดูกแตก2 turn นะskill เร็วของมันก็ล้างสถานะนะผมเพิ่ม speed 10% เป็นเวลา2 turn นะแล้วก็สร้าง shield ขึ้นมา1 turn 8 action นะผมแล้วก็ heal เลือด 100% ของ damage starter นะผมก็ heal เลือดได้ด้วยแหละ100% ก็ 458 นะผมแล้วก็ ถ้าไม่ตายนะผมก็ 458 นะผมการทำ damage นะแล้วก็ มีโอกาสติดมึน 75% 1 turn นะผมนั่นแล้วก็หม่งมึนนะผมนั่น458 นี่คือตีทะลุ armor นะผมแล้วก็หม่งมึน 67% นะผมอัตราในการที่ฝ่ายตรงข้ามจะมึนนะ stun ไง1 turn นะผมเดี๋ยวไม่รู้ว่ามึนคืออะไร <laughs> stun ทุกคนเราจะไม่เจอมันในธรรมดานะนอกจากอีเวนต์พิเศษเท่านั้นนะผมโอเค ก็ยังไงก็อย่าลืมไปหาจับกันแล้วกันสำหรับเจ้าตัวนี้นะก็สามารถเอาไปทำไฮบริดได้หลากหลายสายเลยเริ่มจากที่สายแรกก่อน มันก็เอาไปทำเป็นสเตโกเซราทอปนะผมก็เอาไปบวกกับสเตโกซอรัสนะออกมาเป็นสเตโกเซราทอปนะผมแล้วก็เอาไปทำเป็น โมโนสเตโกท็อปนะผมนะก็เป็นบิดแดงสังหารนะเอาไปบวกกับโมโนโลโพซอแลนนะผมโอ้โหโคตรเท่เลยทีเดียว ปากแหลมคมจะจัดตัวนี้ <laughs> ก็แล้วหนามข้างหลังที่แบบว่าเป็นกระบังก็เป็นกระบังที่แหลมคมขึ้นโอ้คือมันเฟี้ยวกว่าเดิมเยอะพูดง่ายๆทีแรกนี่ไงมันเป็นไม่แหลมเท่าไหร่นะผมนะแล้วทีนี้ก็คือมันเปลี่ยนไปแหลมเฟี้ยวเลยทีเดียวอ่ะมาอีกสายหนึ่งนะผม อีกสายหนึ่งก็ เราสามารถเอามันไปรวมมาไข่วันนี้ <laughs> เป็นอะไรนะอาเรนกิโลเซราท็อปนะผมอ่ะดูซิว่ามันไปบิดกับใครนะผมถึงกลายเป็นบิดเขียวนะผม อาเรนกิโลซอรัสนะผมอ๋ออารันก้านะผมโอเค อารันก้าผสมกับแองกิโลซอรัส gen 2นะผมกลายเป็นอารันกิโลซอรัสนะผมแล้วก็เอามารวมกันนี่ก็เป็นอารันกิโลเซราท็อปนะผมเป็นบิดเขียวสั่งหารเลยทีเดียวในสายนี้ <laughs> สายแรกบิดแดงสาย2บิดเขียวนะผมอ่ะมาวันนี้ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วไปดูการต่อสู้ของมันหน่อยนะผมว่าจะดูเดือดเลือดพล่านสมแล้วที่เป็นคู่ต่อสู้ของทีเร็กตลอดกาลหรือเปล่านะผม อ่ะเรามาเลือกกระป๋องกันดีกว่าว่าเราจะไปสู้ในกระป๋องไหนนะผมมีกระป๋องเริ่มต้นไหมเดี๋ยวผมหาดูก่อนนะครับผม กระป๋องเริ่มต้นนั้นไม่มีเลยวะ <laughs> ไม่มีเลยวะทุกคนอ่ะมาเอากระป๋องนี้ก็แล้วกันดูไว้โอ้โหแข็งแกร่งมาก แต่สู้ได้ดิเชื่อดิอ่ะเถอะเอ้ยอุ้ยมันก็มีมงมึนเหมือนกันนะโหดร้ายอำมหิตเหมือนกัน <laughs> ฝั่งนู้นมันก็อำมหิตเหมือนกันนะเราเอาไปใกล้ๆเคียงมาแหละเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะผมแล้วก็เอาตัวนี้แล้วก็เรียกว่าไม่รังแกเลยเชื่อเด้เด้มาแล้วก็ เอาตัวมันนะผมไปตัวหนึ่งอ่ะโอเคน่าจะไหวโลนแล้วแหละไปเลย <laughs> โอ้ยมาสู้กันยามค่ำคืนแล้ว <laughs> นี่ผมนี่เล่นตอนเรียนเย็นนะเนี่ยยังไม่มืดเลยที่นี่มืดไปแล้วอ่ะโอเคผมจะเอาเจ้าหมาจอมไล่ล่าออกมานะผมนี่เป็นหมาที่หุ้มเกราะมาเต็มตัวเลยทีเดียว <laughs> แกสู้ฉันไม่ได้หรอกฉันจะบอกให้ อันนี้ตี900เลยเหรอตีเยอะเกินไปว่าอันนี้ก็ตีทะลุก่อนนะอันนี้ก็วิตีจะจัดเลยไม่ต้องไปสนใดๆทั้งนั้นแล้วเราล้างสถานะทำไม <laughs> ไม่ล้างกัดอย่างเดียว armor มันหนามากโอเคเราโดนลด damage นะผมเอ้ยเจ็บจุกจัดจัด <laughs> นี่นะเจอท่าเคาน์เตอร์ของฉันหน่อยเป็นไงกระดูกแตกไปแล้วสินะแล้วก็ทำลายภายในนี่นะกระแทกภายในจุกจัด <laughs> จุกเจ็บแล้วสินะตุโตเซราท็อป ชิปแล้วเอาอีกทีหนึ่งเดี๋ยวกระดูกไม่แตกจริง <laughs> แค่คำรามฝั่งนู้นก็กระดูกแตกอ่ะเปลี่ยนตัวนะผมโอเค เอฟเฟกต์ทำงาน <laughs> ยิ่งพอเล่นยูกิโฮ <laughs> เอฟเฟกต์ทำงานนั่นดิโอเค งาบกัดก่อนได้เปรียบจะจัด จะทำอะไรได้แกมีท่าฮิวใช่ไหมถ้าเจอท่านี้ไปตามตายไหมไม่ตายนะผมโอเคเปิดฉากโอ้โหตายเลยโอ้โห critical แรงมาก เหลือเชื่อจริงๆแล้วงี้พระเอกก็ยังไม่ได้โชว์เลยวะโถ่เอ้ยเอาไปโชว์กันเซทับ <laughs> มา3เขาปะทะ2เขาอ้าวโมงตายเลย <laughs> 454 58นะผมเรียบร้อยไปแล้วโอ้โห สุดเลยทีเดียวมึงออกมาทำไมวะเนี่ยเซราท็อป <laughs> เรียกว่าออกมาปิด job โดยแท้จริงนะผมมันอาจจะเร็วเกินไปแล้วทุกคนก็อาจจะมองไม่ทันนะ <laughs> ผมคิดว่ามันเร็วเกินไปมาหาอีกกระป๋องหนึ่งนะผม มันออกมาฟลัมไปตรงข้ามตายหาแมปทันที <laughs> เฮ้ยกระป๋องนี้ทำไมง่ายฝ่าอุ้ยไม่ง่ายฝ่านะเอาจริงเหมือนกันนะฝั่งโน้น ได้อยู่ เราจะเอาหมาไปตัวหนึ่งเอาตัวนี้แหละแล้วก็เอาตัวนี้เลือกแบบไม่คิดเลยฮะพูดง่ายๆ <laughs> เลือกไปอย่างเดียวเลยขอให้เป็นไฮบริดอย่างเดียวยังไงไฮบริดก็ได้เปรียบนะผมเพราะว่าตรงที่ skill มันมีเยอะฝ่าไงแล้วก็มีความหลากหลายยืดหยุ่นในการใช้นะผม <laughs> อย่าลืมไปหากันมาล่ะ ไฮบริดทั้งหลายเนี่ยมันก็ใช้ดีนะผมแล้วก็ ต้องเรียกว่าไงผมว่ามันเอาตัวหนาลงมาเราเอาตัวหนาลงมั้ง <laughs> ฉันมีท่าเขาอุ้ย ชิปและชิปจัดจัด <laughs> ชิปจัดจัดเลยชิปผงชิปเป่ง ท่านี้เป็นไงอุ้ยมันก็ได้อยู่นะลดความเร็วนะผมอันนี้ไม่ตายใส่ไปเลยอันนี้กระดูกแตกไม่ตายเลยดีกว่าไหนๆก็ไหนๆโดนงับก่อนแน่ๆนะผมเพราะว่ามันมี มันเร็วฝ่าไม่มีอะไรอ่ะ <laughs> นี่นะฟาดอุ้ย200เองเหรอโอ้ยน้อยมากๆแต่ลด speed ไปแล้วนะผมโอ้ยตะกี้ท่าเคาน์เตอร์นี่ท่าเอาจริงโอ้โหท่าเคาน์เตอร์แรงมาก พูดเลยว่าท่าเคาน์เตอร์แรงมาก เราจะสร้างเกาะทำไมอะสร้างเกาะเราก็มันเกาะทำลายเกาะอยู่แล้วอะไม่ได้ว่ะเราต้องแบบว่า เราก่อนอยู่แล้วอะ <laughs> นี่แหละฟาดหางใส่นี่ขอเต็มเต็มจังๆแต่เราตายแล้วแน่ๆงำเรียบร้อยลงไปนอนกอง <laughs> ยังไงฉันก็ไวกว่าแกอยู่แล้วลงมา <laughs> คำราม เป็นแอนดูซาแคนนะผมไปผสมกับตัวนิ่มนะก็จะออกมาเป็นเจ้าตัวนี้นะผม เดี๋ยวเอากดแบบไม่ต้องตายเยอะก็ได้เอาตายธรรมดาพอ <laughs> ตามเรียบร้อยโอ้โหกัดไม่มีต่ำกว่า600อ่ะตัวนี้ ชิปและเหลือและ ทำลายภายในก่อนดีกว่าผมว่าทำลายภายในมันดีกว่า <laughs> นี่นะ จุกเจ็บ ท่าตะกี้ที่เป็นลูกกลมๆแล้วก็บวกอ่ะก็จะเป็นท่า damage ลดเปอร์เซ็นต์นะผมยิ่งตัวเลือดเยอะเท่าไหร่นะผมก็จะยิ่งลดเปอร์เซ็นต์ damage ความเสียหายก็เพิ่มมากขึ้นก็ไปเรื่อยๆนะผมนี่แกคิดว่าแกจะกระดูกแตกอยู่คนเดียวแล้วไง <laughs> ฉันต้องให้แกกระดูกแตกตามฉันไปด้วยนี่นะโหโหดมากพูดตรงๆเลย มาทาเจปาร่ามาเจอกันซะหน่อย <laughs> ฉันจะไม่ทำอะไรแกฉันจะเอาเพื่อนของฉันมาจัดการกับแกมา มองมันเซราท็อปนี่นะ <laughs> แล้วแค่นี้ turn ของแกก็หมดลง <laughs> ด้วยการเปลี่ยนตัวมาของฉันแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกฉันมีท่าที่เร็วกว่าแกด้วยนี่แน่ <laughs> เรียกว่าสายนกนี่ต้องจูกกันเลยทีเดียวนี่เอาแด้แกไม่มีกัดเลือดออกอุ้ยลด armor ซะงั้นน่ะชิปและ ลด armor โมงเมินให้มันข้าม turn มันไปมันมี dodge ด้วย <laughs> มันตี dodge อ่ะโอ้โห เจ็บมากท่านี้ โอ้โห armor เรามันลดไงโดนลด armor ได้ยังไงมึนไปซะ <laughs> เอาแด้ เราตายนะถ้าเราอยู่ต่อไป <laughs> เรามีอาการตายนะมันเริ่มก่อนด้วยผมจะเอาเจ้าตัวนี้ออกมาใช้ดีป่ะมา เปลี่ยนออกมา <laughs> กงโกซูคัตจริงๆเราเนี่ยมันเป็นธาตุน้ำนะมันแพ้นกจัดๆเลยนะแต่ไม่กลัวใดๆทั้งนั้นจิบหายแล้วโดนจิกไปทีนึง <laughs> ตะโกนใส่มันกองโกลูกรักแน่ เจ็บจุกไหมล่ะเอาได้ <laughs> แล้วก็ถ้าเราทน damage ครั้งนี้ได้เราก็ไม่ทนนะผมว่าทนทำไมอะ <laughs> ตายซะเถอะไอ้บรรลุถึงทีเด็ดเซราทอปจะบ้างนี่นะ <laughs> ไม่มีใครเร็วกว่าเราถ้าเราเปลี่ยนตัวมาก่อน <laughs> เรียบร้อยพระเอกก็คือพระเอกอยู่ดีนะผมใครคิดว่าผมจะไม่ใช้เซราทอปล้มไม่ใช่นะใช้ดิ <laughs> มันก็เป็นเอฟเฟกต์ของการเปลี่ยนตัวนะผมพอเปลี่ยนปุ๊บเซราทอปจะฟิตทันทีนะผม <laughs> เดี๋ยวแจมถ้าใครใช้เป็นนี่เรียกว่าแข็งแกร่งสุดๆนี่โอเค <laughs> อ่ะวันนี้ก็คงต้องพอแค่นี้ก่อนดีฝ่านะสำหรับการรีวิวและงานตัวของเจ้า TRICERATOPS นะผมหรือเจ้าสามเข่าของเรานั่นเองเฮ้ยได้ตัวใหม่อ่ะ สุดแจ่มแจ่มแจ่มเลยอ่ะ <laughs> ดิปโลดูคัสนะผม โอ้ยตัวโคตรเท่ เรียกว่าโอ้ยฟาร์มเหี้ยมโหดมันมีอ่ะดูสีนี่โอ้โห นี่แหละ สวยฟา Jurassic World The Game อีก <laughs> โอเค อ่ะยังไงก็อย่าลืมไปหาจับกันนะผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะแต่ว่าหาจับไม่ได้หรอกเพราะว่าจะเจอในอีเวนต์เท่านั้นนะผมนะฝ่าผมจะได้เลเวล10นี่ก็ยากแสนเข็นยากเย็นจริงๆแต่นานๆมันก็ออกมาตัวหนึ่งนะถ้าผมจำไม่ผิดนะอาจจะเป็นอีเวนต์ช่วงที่แบบว่ามันจะออกมานะอ่ะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะและอย่าลืมอย่าพลาดเลยฝากกดกระดิ่งให้พี่ป๊อปด้วยส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนเนี่ยผม See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วเฟย